สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
พ่อแม่พี่น้องสบายดีเด้อบ่จะคุยกันตามอีกแล้วได้พี่น้อง
มาตามนี่แหละเนาะ ตำติดติดเบิ่งหมากพริกเบิ่งหมากพริก
อ่ะตามก็ได้พี่น้องเด้อ
<laughs> ตำเลย
ตามเดือประแดกคือเก่าพี่น้อง ยี่ห้อได้ก็ได้ตามใจชอบ แต่ละคนก็กินบ่คือกันเนาะพี่น้อง มักไผมักลาวเด้ ข่อยนี่มักนัวๆเลย กินแล้วมันมีแฮงจ้ะ
อ้าวเธอ โอ้ยกิน
มื้อนะ
กินปลาแดกมาน้ำลายแตกจ้าวเลย
มักนัวๆก็ใส่นัวๆเนาะพี่น้อง
มายั่วน้ำลายอีกเลยเนาะเฮานะ
ใส่น้ำปลาดูบ่ค่อยได้ใส่น้ำปลา
ตำแต่มะคุงนี่แหละกินผมเป็นพี่น้องไปใส่กับบ่ได้ กินแต่มะคุงนี่แหละเนาะ
อืม
เออแต่มื้อนี้เฮามีของเด็ด
ให้น้องบัวมีของเด็ดเลย เอ้า
มีมีของเด็ดตลอดนะเนาะ
ของแก้มบ่
อืมของแก้ม
บางน้ำก็หน่อยไปแต่แพงแต่แพงเนาะหล่นเอง
อืมน้ำมันคือลายแท้
เนี่ยโอ้เห็นว่าเราหน่อยแป้น่ะเราได้
อืม
น้ำเราดีคือหยังนี่
ปลูกเองเลยเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง
หน่วยก็พอดีงามโดดตะบูตะวิพี่น้อง
มาเบิ่งมาหน่วยตัวนั้นนะ แจก พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
นี่นะนี่นะนี่
อ่ะ <laughs> เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง
นี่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  หน่วยน้ำนี่จั่วเลยเด้
หน่วยน้อยๆ น้ำมันแตกจั่ว
เราคักคือหยังนี่จ้ะ
เขาถ่ายอยู่เด้เนาะ
โอ้
เอามาขุงลงไป ตามง่ายๆ
ตามแบบ สบายสบาย
บ้านๆ
สไตล์ลูกทุ่งนะพี่น้องเขาหายมาเป็นกลางก็ตามเป็นกลางโลด มะขามเสือพี่น้อง
ขาม อ่าเด้อ น้ำลายแตกอีกแล้ว ตามยำได้แตกยามนั่นน้ำลายนี่ก็ได้เนาะ
กินแต่แบบเผ็ดๆแบบหูอื้อ ครบคือโย
กินให้หูอื้อไปเลย
เป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง
อืม เสร็จเรียบร้อย
คอยไปตาไปเปิดร้านตำบักหุ่ง
อืม
ก็ลิกคอยหมักตำด้วยพี่น้อง คอยตำยังก็ได้คอยหมักเห็ดหมักตำ เป็นไงพี่น้อง
อ่าเด้อ
ด้วย เพราะว่า
อ่าจวด
คอยหมักกินเผ็ดนะดิ
เบิ่งเอาใส่จานพร้อมเสิร์ฟก่อน มาจวดลงถาดเลยเนาะ อ่าทุกสีสัน
ถ้าข้อบ่ถึงเนาะ บ่ บ่แนะนำให้กินเลยนะ ถามว่าเผ็ดบ่เผ็ดพี่น้องหักมาก
ของแก้มเฮาว้าว
ไฮโซตัวไหนไฮโซโบแดงเด้มีปู
มีปูม้า ตบท้ายด้วยปลาทู <laughs> ผักเฮาก็หลายคือเก่า มา มากินนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาจวดกันเลยเนาะ มากินนำน้องบัว กับแม่น้องสิงคือเก่า
สบายด
สบายีดีพ่อแม่พี่น้อง
พ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาพบเพาะเฮาสองคนคือเก่า
ก็มาพบเฮาคือเก่าเนาะ
เช่นเคย
เช่นเก่าเช่นเคยเพิ่มเติมคือ ความแซ่บเนาะ แซ่บก็คือเก่าเลยพี่น้อง
แซ่บคือเก่า เบิ่งสิเอาอันนี้มาคุยก่อนเด้อ
มาพ่อแม่พี่น้องก่อนจะไปกินก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องบัวกับแม่น้องสิงคือเก่าเนาะ
บ่ได้ใส่หยังดอกพี่น้องรดน้ำมาหมดมา
มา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 กินกันเลยเนาะ
มาแล้วพี่น้อง อืม ข้าวกันยังมาฮ้อน
หนึ่งขาวห่อนๆเลยเนาะ วันนี้
อืมพวกผักเสริมคือคักเลย
มีปู คักว่ะ
อืม หอมเตะหูดังคัก
จวดดู มันว่าเอาคักเลยเนาะ จวดไปได้ มากินนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ
มาพ่อแม่พี่น้อง เพื่อจะพูดทุกคน
อืม
มันเป็นคน
แซ่บ อืม
คักเนาะ
มันเป็นคน
อืม
ผักก็หลายคือเก่า
อืม
ผักมาเป็นสวนคือเก่า อยู่ใกล้สวนนั่นน่ะ ข้างๆก็สวนหมดเลยเนาะ สวนกว่าน้อยๆ
คันแม่นสิมีก็มีแต่ดินเลยพี่น้องเก็บกินน่ะ อย่างอื่นบ่มีหยัง อืม
เผ็ดได้ใจ
เสียดายค่ะ
มา
อืม เบิ่งปู
อืม สุดยอดเนาะ
ปูคักอยู่เด้
เป็นไง
อืม ก็แซ่บเนาะ
เนื้อหวานบ่
อืมคันว่าสิสดก็บ่ถึงว่าสดแห้งนะ ของเขาก็แช่เนาะซื้อในตลาดเนาะ
เบิ่ง ลองดู อืม อืม
พอกินอยู่เนาะ
ยังแซ่บเลยนะ ปูยังแซ่บอยู่พ่อแม่น้อง ตั้งแต่
สองเดือน
<laughs> แช่ตู้เย็นไว้เนาะ
กินไปเฟซก็กินปลาทู
น้องบัวใช้มันออกมา <laughs> ออกมาซะ <laughs> อืม แจ่วซีฟู้ดเฮาก็มีแหละ
อืม
แจ่วซีฟู้ดเฮาก็ย่างได้วะ หากมื้อนี้กินกับตำบักหุ่งไปก่อนเนาะ
อันนี้ค่ะ
ลงเรือมาตำบักหุ่งแหละ
เพชรฮูลุกันนะ
บ่มีคนมาแกะกุ้งให้กินวะบ่แม่นแกะปู
หาด้วยอ่ะ
<laughs> แกะปูให้กินบ่
แม่น้องซิงบ่มีไผแก่กินเลยมีแต่แก่เขากิน เพราะว่าพอน้องซิงกับแก่ปูเป็นพี่น้อง
อ่ะ
ขนาดกุ้งเรายังแบบกินเลยเราว่าเราแกะยากเปลือกมัน คันซื้อก็ให้ซื้อแต่ปลาหมึกพี่น้อง กินง่ายแล้วอ่ะ
มันอาจจะกินง่ายแบบ บ่มีความหนาเลยบ่
อืม ก็เลยบ่มีโอกาสว่า สิมีคนแก่ให้กิน
อืม
มันก็แก่แล้วกิน
ว่าสิแกะให้กินแล้วบ่เป็นซ้ำบ่
อืม บ่ได้กินดอกลำพังเรายังกินบ่เป็น เฮ็ดได้ใจขนาด
อืมข้าวฮ้อนตำบักหุ่งก็เผ็ดเข้ากันคัก
เกลือย่อยับหยาง
อืม เสียงเขาเฮ็ดเรือนเนาะ
แม่น้องคิงยอมใจสั่ง
ปีนี้หมู่บ้านเฮ็ดเรือนนี่เบิดปี กำลังเข้าสู่การพัฒนา
เฮ็ดตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบพี่น้องบ่แม่นว่าต้นท้ายใต้ปีสองพันยี่สิบเด้เฮ็ดก่อนหมู่ในหมู่บ้านน่ะทางเฮือนก่อสร้างน่ะมีคนแก่ซ้ำพี่น้องพอแห้ง
เฮ็ดเรือนไว้บ่เป็นหยังดอก
เออมันก็สิสะเทือนไปบ่เลยมันดังเลย
แล้วก็เนาะ
อืมอืมอิหยังบ่มีหยังบ่
บ่มีหยัง
มันแช่แข็งมากเนาะเดี๋ยวคันได้ปูสดๆสิถ่ายเบิ่งให้
อืม ค่ะ ปะติโธ บ่สดหักคือสดได้เนาะ แซ่บอีหลี
บ่มันมันมันบ่แน่นนะนะมันเบา
ค่ะ ข้าวเนื้อมันแซ่บ
แซ่บบ่เฮ้ย
อืม เนื้อมันแซ่บอีหลี
ผักบ่
ค่ะ
เบิ่งผักก็ลองเด้
อืม คักอีหลีใด อืมได้กินจักห้าโลเด้
เดี๋ยวก็ได้กิน
อะไรบ่
ถ้ามีบุญวาสนา
<laughs> กำลังลุ้นเนาะว่าเฮิงปานใด
แซลมอนก็ยังกินมาแล้วแหละ มีคนเลี้ยงแล้วนะ
ปูก็สิบ่มีคนเลี้ยงน่ะบ่บ่ ต้องมีสักวัน ฝันเราจะเป็นจริง
ไผบ่เลี้ยงก็ไปเจอดีๆนะ
อืมดูด เนื้อมันหวานคักเลยว่ะ หวานหวาน อืม
มันมีไข่เนาะมันโอ้ยถ้าบอลมันเบามันมันมีลูกเลย
ฮะ
ตัวพี่เนาะ ง่ายเลย อืม
คุยกับตำบักหุ่ง คัก แล้วอีแซมเนาะ หวานคักเลยแล้ว หมักปูอยู่เนาะ หมักเขาด้านหนึ่งเลยหมักกลิ่นมัน หอม
คันมันสดมันก็แซ่บ
อืม
เอ็นบอกเราไปทะเลตอนนั้น
อืม
ตัวน้อยๆแต่แน่น
อืม ไม่เห็นซ้ำนี่น้องบัวก็สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละเนาะ
สิเล่มต่อเลยนะ
เพราะว่า กินอิ่มแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดเบิดละ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องบัวกับแม่น้องสิงคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้อง อย่าลืม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเนาะ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เข้ามาก็ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาเบิ่งน้องบัว มาเบิ่งมาชมเนาะมาให้กำลังใจ ก็ขอบคุณหลายๆเนาะร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆรวยๆเนาะปีใหม่แหละ
สิตบท้ายพี่น้อง
ตบท้ายอีก น้องบัวก็ กราบสบายดี
เด้อเด้อ
กราบสบายดีเด้อ
สบายดีพี่น้องมือผู้คน
พ้อกันคลิปหน้าเนาะ มาแซ่บๆนำกันคือเก่าพ่อแม่พี่น้องอย่าเผาลืมกัน
เพื่อได้ไข่ย่อยแล้วพี่น้องกินแซ่บ สบายด
สบายดีเนาะบ๊ายบาย
ี